สวัสดีครับ นี่เป็นการ test ตัวอย่างให้ลูกค้านะครับ ตัว B ไม้ ห้าสิบกะลา ห้าสิบ ตัว A กะลาร่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว P กะลาร่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว P บวกกะลาร่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่จุดมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ห้าร้อยกว่าองศานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ P บวกนะครับ นี่ตัว P ครับ โอเคครับ นี่ตัว A ครับ ครับผม นี่ก็เป็นตัว B ครับ โอเคครับ มันความแตกต่างก็จะมีอย่างนี้แหละครับ ความร้อน ความนาน ขี้เถ้า ก็ยังมองได้ชัดเลยครับ มองจากสีได้ชัดเลย ขี้เถ้าจะแตกต่างกันมาก เดี๋ยวเรากลับมาดูขี้เถ้ากันนะครับ ว่าจะเยอะมากน้อยขนาดไหน ครับผม เวลาผ่านไปร่วมๆสามชั่วโมงนะครับ เกรด B เกรด A เกรดพรีเมียม เกรดพรีเมียมพลัส หรือ P บวก ขี้เถ้าก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนความร้อนถ้ารวมกันในเตาจะร้อนกว่านี้ขึ้นไปอีกร้อยองศานะครับ ไม่ต่ำกว่า อันนี้วัดอุณหภูมิจากก้อนต่อก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมขี้เถ้ายังตอนนี้ยังไม่ดับสนิทนะครับ เดี๋ยวดูดูว่าดับสนิทขี้เถ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เวลาผ่านไปร่วมสี่ชั่วโมงครับผม B A P P บวก ครับผม นี่จะเหลือนี่หมดละหมด นี่จะเหลือประมาณเล็กๆนิดนึงครับ แต่ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ P บวกก็จะเหลืออยู่เยอะอยู่ เป็นก้อนไฟได้อยู่ ยังมีความร้อนอยู่นะครับเนี่ยตกลงไปข้างล่างครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขี้เถ้า ขี้เถ้าก็ประมาณนี้ครับ โอเค เนี่ยครับขี้เถ้าก็ประมาณนี้ครับผม